สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2567 พี่น้อง พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ วันนี้เดินทางมาหาพระบวชใหม่ นะครับพามารับชมครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบน นะครับ มาหาหลวงพี่ตั้งแต่ตองวดแล้วครับผมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ หลักหน่วยถือว่าแม่นนะครับ ชุดบนหลักหน่วยมา 5 นะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวที่หลวงพี่ให้ 519 นะครับ ถ้าตัดกับมาหาเก่าอยู่ครับท่านผู้ชม นะครับ เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม เข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่นำกัน นะครับ ไปรับชมนะครับ ชุดหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ โอ้ พระอาจารย์ซ่อมเองได้ป่ะครับผม
บ่แล้วจะแบตไปเปลี่ยน
อ๋อ
ซ่อมบ่ได้
สตาร์ทบ่ติดป่ะครับ แบตหมดนะครับท่านผู้ชม เอา นะครับ เข้าไปหาหลวงพี่นำกัน แดดดีพี่น้อง แดดแต่เช้าวันนี้ นะครับท่านผู้ชม ถามพระอาจารย์เมื่อกี้ท่านผู้ชมนะ พระอาจารย์ถอดแบตรถ พระอาจารย์ว่างวดนี้เด่น 8 นะครับ เพิ่นว่าเด่น 8 <laughs> กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
มาหาหลวงพี่ตั้งแต่ต่องวดแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ หลวงพี่ให้ต่องวดแล้วนะพี่น้อง นะครับ มื้อนี้จะนะครับ พามารับชมหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนนะหลวงพี่เนาะ
แม่น
อันนี้ งวดที่ผ่านมานะครับผม หลักหน่วยมา 5 <laughs> มาแต่หลักหน่วยท่านผู้ชม มาแต่หลักหน่วย หลักร้อย หลักสิบ บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ของพระบวชใหม่ นะครับ เอาของแม่หมูเห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะ
แล้วก็ชุด ชุดที่งวดที่ผ่านมา 519 หลวงพี่บ่ได้ตัดให้ 59 นะครับเนาะ
แม่น ตัดเอามาแล้ว
หลวงพี่ให้ต่องวดแล้ว เดี๋ยวจังสรุปพร้อมกันท่านผู้ชม มาดูหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ สามตัวแตกเลยป่ะครับผม
สามตัวแตกมั่นใจละงวด
โอ้ เอา
สามชุดนี่ล่ะ
ท่านผู้ชม โอ้ ชุดนี้เขียนสามตัวให้เลย
แม่น
นะครับ เน้นคักๆ คือ 972 แต่ว่ามีเพิ่มเข้ามา 691 กับ 981 บ่ครับหลวงพี่
แม่น แตกงวดนี้
หลักร้อยพี่น้อง
ใจละ มันคำนวณมาดนละ
แม่นบ่ค่ะ
หลักร้อย 960มาครับหลวงพี่
แม่นย่านเก้านี่หมุนเป็นหกอีกนะ
ครับ
กันเก้านี่หกนี่หมุนกันหมุนจะซื้อดังนี่
ครับ
แล้วแต่มักหรือว่ามักก็ได้
หลักร้อย960หลักสิบ หลักสิบตัวใดครับหลวงพี่
หลักสิบ7 8 9
ครับผม
หลักหน่วย1 2 3
เอาพี่น้อง นะครับ หลักสิบก็จับใส่71 72 73นะครับ หลักสิบมี7มี8มี9หลัก8กับ81 82 83นะครับหลัก9 91 92 93โอ้ถ้าตัดนี่ชุดเด่นนี่ก็92 72นะครับเนาะ
แม่น ให้ตัดเอานำสุดนี่ล่ะ สุดกันทั้งกันทั้งจริงตัวนี้
ครับ
สองเป็นหลักร้อยก็ได้ตัว
ครับ
ตัวนี้นะ ตัวนั่นมันอยู่นี่
เน้นคู่ใดล่ะครับผม
คู่นี้แหละ
สองตัวครับหลวงพี่
สองตัวบ่ นี่
72 81 91โอ้พี่น้อง แบบหลวงพี่จับใส่ให้สามตัวชุดนี้หลวงพี่ว่า <laughs> เตรียมแต่เฮ่972 691 981ครับชุด3ตัวที่หลวงพี่จับใส่ตัวเด่นให้หลักร้อยมีเก้ามี6มี0
มักสุดใดก็เลือกเอาอันนี้ละสามสุดนี่ละ
ครับ
มั่นใจคักๆตัวใดเจ้าค่ะหลวงพี่
มั่นใจก็คักบอก
ค่ะ
คำแม่นซ้ำมันก็สิเป็นย่ำมันเป็นตัวกลับนำนะตรงนี้
อืม
ครับ
มันก็สิมั่นใจ9
ค่ะ
2 7 2 7นี่มั่นใจ
อืมค่ะ
แต่มันเป็นหลักสิบนี่นะ
แต่เป็นหลักสิบก็ได้เป็น 972ครับ
แม่นแม่น ก็แล้วแต่ไผมักบอกว่าคำมัก 2 7ก็เอาหานะอยากให้กลับอยู่ตัวนี้ตัว72นี่
ครับผม 72ไงครับอยู่ตัวหนึง
แม่นกลับตัวเดียวนี่
พี่น้องเพื่อมาตัวกลับแต่ว่านี่ก็คือเป็นหลักให้แล้ว
แม่น
ถ้ามากก็คือมาตรงๆครับเพราะว่าจับหลักให้แล้วท่านผู้ชม
มาตรงๆกับหลัก ตามหลักมันอยู่แล้วตัวนี้ แต่ว่ากันไว้ก็ดีนี่ตัดไว้
ครับ ก็ตรงกับชุดที่
ก็ได้
หลวงพี่ให้ที่มาตองวดท่านผู้ชมนะครับผม หลักร้อย นะครับผม
เพราะว่าเก้าก็หมุนเวียนนั่นนี่ละคำเก้าก็ดี 98นี่หมุนเวียนเอานั่นนี่หมดละ
หลักร้อยเก้า ครับ ครับ82กะมีในนี่อยู่แล้วนะครับเนาะ
แม่น
82มีแต่ตกกัน98 98คือเพื่อหลักสิบมานำกันมาครับผม
แม่น นี่แหละนี่ยามันมานำกันนี่มันเคยมานำกันนี่
ครับ
ก็สิจับเข้ากันนะ
ครับผม
มันเคยมานำกันก็ดูอยู่
อันนี้ที่หลวงพี่ให้ตองวดได้พี่น้องเด้อ972นะครับ3ตัวมี691เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้981เขียนให้ชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตัวนี้ก็ยังเป็น72ตัวเก่า
แม่น
ชุดล่างนี่บ่มีเปลี่ยนแปลง
บ่
คู่เดียว
คู่เดียว
คู่เดียวเท่านั้นมั้งครับผมหรือจังไหน
คู่เดียวแต่กันมันปิ่นหัวขึ้นหัวลงนำตัว
ครับ
ตัวกัน
อืมกันคือกัน61เจ้าค่ะ
61เลยครับ
ว่ามัน91บ่ค่ะ
มันกันตัวกันมันเคยเป็นคำผมนะมันเก้ากับหกนะ
เอาถ้ากันก็จะบ่แม่น62มาเพื่อเป็น61
มัน 61นี่มากันเจ็ดนำนะ
อ๋อ
เจ็ดยันเป็นหนึ่ง
ครับ ให้กันคือกัน61
แม่น
ครับผม ตัวกัน
คำไผ่หมักเอาแต่กลับเอาแต่ตัวนี้ก็ได้ตัวปีนหัวขึ้นเอา
ค่ะ เป็นหัวขึ้นเป็น62แม่นบ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าให้กัน61
แม่นมันกันสุดๆแล้วตัวนี้
อืม
คำหนึ่งมามันก็
ครับ
หนึ่งล่างมาเลยเนาะ คำเก้านี่มันขึ้นบน
ครับ อืม
คำเก้านี่อยู่บนอยู่แล้วเก้านะ
ครับ มีกันให้ตัวหนึ่งพี่น้อง ล่างกัน61
แล้วแต่มักเราวะ
ครับผม
ว่ากันเก้านี่หมุนเป็นหกอีกหั่นนะ
ครับ
จะเอา62ก็เอา นั่นได้
แต่ว่าคือบ่กัน62คือให้กันเป็น61ครับหลวงพี่
เจ้ามักอยู่อันนี้
<laughs> มักอยู่ <laughs> หลวงพี่มักกว่า
มักอยู่สองตัวนี่
เออ
สองตัวนี้มักอยู่
ครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเบา
เจ้ามักซื้อดอกตัวนี้นะ มักแล้วแต่ FC จะเอาสองก็เอา62
แต่ว่าของหลวงพี่เน้นคือ92
แม่น
ครับผม
คำบอกปีนหัวขึ้นหัวลงก็คือ92เลย
ครับ
ยำไปออกลีกหน้าลีกหลัง
เอานะพี่น้องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่หลวงพี่มีชุดล่างมีเพิ่มให้คือมีกันคือ61ในพี่น้องเด้อเน้นๆคือ92หรือผู้ใดมัก62กะปินหัวเอาแต่ว่าหลวงพี่ก็ให้92นี่แหละครับผม ตัวกันเพิ่มมาคือ61เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนชุดไอ้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้นะพี่น้องเนาะครับผม
สามตัวแตกได้งวดนี้นะ
สามตัวแตกป่ะครับหลวงพี่
มั่นใจอยู่
ไอ้972
แบบใด
972 691 981นี่ป่ะครับผม
ตัวนี้กัน <coughs> ย่ามันเป็นหนึ่ง
ครับผม
196ก็เปลี่ยนเด้
โอ้ค่ะ
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เบ้าเท่าเขียนให้ <coughs> นะครับตัวใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ
ให้ซับกันอยู่นี่ละหลักร้อยหลักหยังก็ได้ไอ้มัก792
ครับ หลักร้อย 960 หลักสิบบน 789 หลักหน่วยบน 123 นะครับ 71 72 73 81 82 83 91 92 93 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับหลวงพี่จับตัวเด่นๆใส่คือ 972 พี่น้องวงเลยนะครับ แล้วก็มี 691 แล้วก็ 981 นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อันนี้
กักไป
อันนี้ชุดที่หลวงพี่ให้ต่องวดนะครับ นี่ครับ บ่าวเฒ่ามีเขียน 691 กับ 981 เพิ่มให้ไปนำนะ พระอาจารย์ ไอ้หลวงพี่นะครับ หลวงพี่มีกัน กันล่าง 61 นะครับท่านผู้ชม กันล่าง 61 นะครับ หลวงพี่ให้ต่องวดคือ 92 เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ ถ้าหลักร้อยชุดที่ให้ต่องวดคือเด่น 9
แม่น
ครับ
แต่ว่า
972
ให้ซับมาอยู่นี่
เอา แต่ว่าตัวนี้ขึ้นมาเด่น 81 ครับ บ่ได้เด่น 82 ป่ะครับผม
82 มีบ่ มันก็จับคู่ของชุดนี้
ของชุดนี้
แม่น
ครับ ของสูตรนี้พี่น้อง ของสูตรหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ แต่ว่าชุดที่ให้ต่องวดเด่น 72 รองนะครับ รอง 82
ก็แล้วแต่สิเอาสูตรนี้บ่ หรือสิเอาสูตรนี้
จะบ่มา 97 บ่ครับผม
มันก็ได้คือกัน ให้ตัดเอาคือกันเด้อ สูตรบัดนี้นะ
คือ
มั่นใจ
คืองวดที่แล้วมา 59 เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ใจมันก็อยากให้ตัดนะ มันย่ำมันหลายตัว ย่ำให้นะ ตัดเอาสูตรเดียวนี่ก็ได้นี่
ครับ
บ่เอาหลายสูตรก็ดี
เอานะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้คือชุดที่ให้ต่องวด บ่าวเฒ่ามีเขียนเพิ่มเข้าไปคือ 691 กับ 981 นะครับ อันนี้ชุดหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ หลวงพี่จับให้ 972 691 981 นะครับ สามตัวนะครับ จับมาให้สามหางนะครับ หลัก 7 71 72 73 หลัก 8 81 82 83 หลัก 9 91 92 93 นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ
9 แล้วก็ได้นี่ 961 ก็ได้นี่
ครับ เอานะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ท่านผู้ชม หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนนะครับ กราบขอบคุณ ขอบคุณหลวงพี่นะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
อ๋อ ให้โชคให้หมานเด้อ
สาธุ
เอา ครับผม สามตัวแตกโลดงวดนี้มัน
ครับผม